หูฟังที่ driver ใหญ่กว่าเสียงดีกว่าจริงไหม มีเพื่อนๆเราถามมาครับว่า Edifier NeoBuds Pro สาม เนี่ย driver แค่ สิบ มิลเอง เรื่องฟังเพลงจะสู้ AirPods สี่ ได้จริงหรอครับ ยิ่งพูดถึงเรื่องเสียงด้วยเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดมากๆในการเลือกหูฟังจากขนาด driver ข้อแรกอยากให้เพื่อนคิดไว้ก่อนเลยว่า driver ที่ใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าเสียงจะดีกว่าเสมอไป อย่าง Marshall Motive ทู เอ็น ซี ตัวโหดเนี่ย driver ก็แค่ หก มิลครับ หรือ Samsung Buds Core ตัวเนี้ยก็ driver แค่ หกจุดห้า มิล แต่ก็เป็น สองรุ่นครับที่เสียงค่อนข้างจะดีกว่าหลาย ๆ รุ่นที่แบบ driver สิบ มิลหรือ สิบสาม มิลด้วยซ้ำเหตุผลก็คือนอกจากเราจะดูขนาดของ driver แล้วเนี่ย มันคือเรื่องของคุณภาพครับ แบรนด์ถูกๆเนี่ยเขาอาจจะ driver ใหญ่ก็จริงแต่คุณภาพมันอาจจะสู้ สอง แบรนด์นี้ไม่ได้ สอง มันอยู่ที่โทนเสียงที่เราชอบด้วยนะ เพราะแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีการจูนเสียงที่แตกต่างกัน driver อาจจะขนาดเท่ากันนะ แต่แบรนด์หนึงอาจจะจูนเสียงแบบโหเบสแน่นมันไปเลย อีกแบรนด์หนึงอาจจะแบบชอบความเสียงใสฟังเพลินๆอย่างเงี้ยมันก็คนละแนวแหละและสามครับก็คือหูฟังที่มันคนละทรงกันเนี่ยขนาด driver มันจะห่างกันเยอะอยู่ อย่าง AirPods สี่ จะเป็นทรง semi ไม่มีจุกยางใช่ไหมครับ แต่ Edifier มันเป็นทรง in ear ซึ่งตามมาตรฐานเนี่ยถ้ามันเป็นแบบจุกยางนะ driver จะอยู่ที่ประมาณ สิบ มิล ถ้ามันไม่มีจุกยางแบบ AirPods สี่ อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ครับมันจะอยู่ประมาณ สิบสาม มิลแล้วก็คือมันเทียบจากขนาด driver ไม่ได้เลย แต่ถ้าเราอยากเลือกจากขนาด driver จริงๆเนี่ยมันมี สอง เหตุผลครับที่เราสามารถดูได้ ข้อแรกขนาด driver ใหญ่กว่าเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะเสียงมันจะดังกว่าครับใครที่ชอบเปิดแบบดังมากๆ เป็นคนหูตึงอะไรอย่างเงี้ยและข้อสองครับ driver ที่ใหญ่กว่า ส่วนใหญ่แล้วเบสก็จะหนักกว่า แต่มันไม่ได้เสมอไปนะ แนะนำให้ไปดูรีวิวเพิ่มด้วยครับว่าเออไอรุ่นเนี้ยเขาจูนเสียงมาเพื่อเบสหรือเปล่า ฟังมาถึงตรงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะตอบได้แล้วเนาะว่า Edifier NeoBuds Pro สามเนี่ยมันสู้ AirPods สี่ ได้ไหมในเรื่องของการฟังเพลง แต่ถ้าถามส่วนตัวซันจินะว่าชอบตัวไหนกว่า ถ้าซันอยู่ใน indoor หรือห้องเงียบๆเนี่ยแล้วอยากฟังเพลงแบบเบสมันๆซันจิจะไปหยิบ AirPods สี่ มาใช้ แต่ถ้าซันจิไปข้างนอกเนี่ยแล้วมีเสียงรบกวนรอบข้างด้วย แล้วอยากฟังเพลงแบบฟินๆเสียงใสๆนะครับซันจิก็จะหยิบ AirPods เอ้ยซันจิก็จะหยิบ Edifier NeoBuds Pro สาม มาใช้ ซึ่งก็คือเสียงมันคนละแนวกัน อยู่ที่เราชอบเลยนะครับ ไปลองเลือกกันดูนะ